สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วค่ะ วันนี้มากับ เรื่องของเนื้อคู่นะคะ เรื่องของเนื้อคู่เรื่องของคนถูกใจนะคะ ของชาวราศีกรกฎที่มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสนุกๆนะคะ เป็นคลิปที่จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาลุ้นกันว่ากรกฎาคมนี้นะชาวราศีกรกฎนะมีเกณฑ์จะได้เจอใครที่ถูกใจ หรือที่พร้อมจะพัฒนาไปเป็นเนื้อคู่ได้นะคะ ในส่วนของเนื้อคู่นี่ต้องดูกันในระยะยาวนะคะ แต่อย่างน้อยถ้าถูกใจแล้วนะมีโอกาสพัฒนาก็ยังพอคาดหวังได้อยู่เนาะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ มาลุ้นกันเลย อุ้ยใบแรกได้5ถ้วยค่ะ 6 ดาบ คนที่คุณจะเจอเป็นคนมีอดีตนะคะ เป็นคนมีอดีต 1 เหรียญค่ะ 7 ไม้ โอ้ The Hierophant แหม นึกว่าจะไม่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงบุคคลขึ้นมาซะแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเขายังชั่ว Hierophant ที่ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าเป็นไพ่พระเนาะ คุณมีโอกาสจะได้เจอชาวราศีพฤษภนะคะ หรืออาจจะโดดเด่นในส่วนของธาตุดินนะคะพฤษภกันหรือมังกรนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเป็นธาตุน้ำเนาะ คือในส่วนของชาวราศีกรกฎอยากจะบอกว่าคนที่คุณจะได้พบได้เจอเนี่ย น่าจะเป็นผู้ที่มีอายุ แล้ว <laughs> มีอายุแล้วอาจจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะ อายุเยอะกว่าเยอะด้วยนะ ไม่ใช่เยอะกว่าน้อยๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อาจจะ เป็นคนที่เหมือนเป็นนักวิชาการนะคะ เป็นผู้คงแก่เรียน เป็นคนเงียบๆ เป็นคนขรึมๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมาก เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยท่าทีนะคะ อาชีพอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือทำงานประจำหรือทำงานปกติก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยอายุที่เยอะแล้ว แล้วเขาจะเป็นคนที่สงวนท่าทีนะคะ ครูบาอาจารย์นักวิชาการอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ต้องบอกว่าอาจจะเคร่งศาสนาชอบเข้าวัดฟังธรรมประมาณเนี้ยนะ อาจจะเจอกันในวัดก็ได้นะคะ เจอกันช่วงที่เราไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นดีๆด้วยนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แม่หมอมองว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันต่อไปอีกอยู่ เขาไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะในเรื่องความรักเขาน่าจะเคยผิดหวังมาแล้วนะคะ เป็นช่วงที่คือบางทีไอ้การที่เขาเข้าวัดฟังธรรมทำสมาธิอะไรที่คุณไปเจอกันเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะผิดหวังในความรักมาก็ได้ อาจจะเป็นไม่นะคะ ผ่านการเลิกลามานะอาจเป็นช่วงของการทำใจ นะอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าพยายามที่จะอยู่คนเดียวพยายามตัดใจพยายามที่จะก้าวต่อไปประมาณนี้นะคะสภาพจิตใจเขายังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะแต่เหมือนเขาพยายามนะเพราะเขาพยายามยอมรับความจริงว่า อดีตของเขามันจบลงไปแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่ส่วนการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะถ้าคุณได้พูดได้คุยกับเขานะโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คือด้วยหน้าไพ่แม่หมอก็มองว่ามันยากอยู่นะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาใจเขายังไม่นิ่งแล้วเขาก็ยังไม่ได้ที่จะแบบ โฟกัสในเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขาคุณอยากที่จะสานสัมพันธ์คุณต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะต้องใช้ความอดทนมากๆคืออุปสรรคข้างหน้ามันก็เยอะอยู่นะคะก็ต้องเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะมันก็แล้วเขาเองเขาเป็นคนคิดช้าทำช้าด้วยนะอาจจะเพราะว่าคือเรื่องอื่นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่าในชีวิตนะคะเอาเป็นว่าก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆเนาะไม่หวือหวานะคะสำหรับชาวราศีกรกฎกับคนที่คุณได้พบได้เจอได้คุยอย่างที่บอกนะคะก็เข้าวัดฟังธรรมนะคะร่วมกิจกรรมทางศาสนาอะไรอย่างประมาณนี้อาจจะได้เจอคนคนนี้ก็ได้นะคะทีนี้มาดูกันว่ากรกฎาคมมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่า2ถ้วยขึ้นมานะคะเป็นใบแรกเลยเด็กถือเหรียญ ราชาไม้นะคะแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คือคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะคิดว่าเขาเองเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะกรกฎาคมนะก็ยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้แต่คนคนนี้ อาจจะ มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีทางเลือกอื่นซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยอยู่ในชีวิตเขานะคะแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าเขาอาจจะยังมีใจอยู่อาจจะมีเรื่องที่จะต้องติดต่อพูดคุยกันซึ่งคุณเองคุณต้องอดทนตรงจุดนี้ด้วยถ้าคุณอยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปถามว่ามีโอกาสสานสัมพันธ์ไหมมีนะคะมันมี2ถ้วยขึ้นมานะบ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆของคน2คนที่มีให้กันมีการให้การรับความรู้สึกดีๆมิตรภาพดีๆที่พร้อมที่จะพัฒนาเพียงแต่ว่าก็ยังยืนยันว่ามันจะช้าช้าเพราะว่าคนที่จะคิดคนที่จะตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังไม่ได้โฟกัสมากเท่าที่ควรและอาจจะมีตัวเลือกอื่นด้วยซึ่งตัวเลือกอื่นอาจจะมาทางฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คุณคนเดียวที่เข้าไปคุยกับเขาหรือบางทีเขาไม่ใช่คนเดียวที่คุณสนใจคุณอาจจะมีคนสนใจมากกว่าหนึ่งคนหมายถึงคุณไปสนใจเขาอะค่ะนะคะตัวเลือกซึ่งอันนี้เป็นไปได้ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะแต่ว่าระหว่างคุณกับเขามันจะมีมิตรภาพดีๆแน่นอนแม่หมอมองว่ามีโอกาสพัฒนาอยู่แต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะดูกันไปเรื่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปนะคะยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแต่ว่ามันจะทำให้อารมณ์เรากระเพื่อมนะคะชาวราศีกรกฎเราเป็นธาตุน้ำไอ้พวกความรู้สึกแบบนี้มันไวอยู่แล้วนะคะจะไวกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะนอกจาก ชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะธาตุไฟ นะเอาเป็นว่าให้กำลังใจชาวราศีกรกฎมันช้า แต่ก็ทำให้เราอารมณ์กระเพื่อมและทำให้เราความรู้สึกของเรามันเหมือนกับว่ามันก็มีใครสักคนให้ชอบ มีใครสักคนให้รู้สึกดีๆด้วยนะ มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช้าไม่เป็นไรนะคะ ช้าแต่ชัวร์ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีกรกฎสิงหาคมค่ะ จะยังทำคลิปให้ดูอยู่นะคะ แล้วค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ